อยากร้อยไหมอยากหน้าสวย อยากหน้า V-shape อยากยกกระชับ อยากทำทุกอย่างอ่ะแต่ไม่อยากเจ็บตัวอ่านกลัวเจ็บ
อันนี้ผู้ใหญ่ต้อ Barcony
ภายในกล่องจะมี สอง ตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นเซรั่มเข้มข้นและตัวนี้จะเป็นไหมคอลลาเจนคาเวียร์ไวท์ค่ะทุกคนค่ะ
เอาตรงๆนะทุกคนต้อไม่รู้ว่ามีแบบนี้ด้วย การที่เราน่าจะตึงน่าจะ V-shape โดยที่ไม่ต้องเจ็บตัว จนมาเจอเซรั่มร้อยไหมคอลลาเจนคาเวียร์ไวท์ผู้ใหญ่ต้อค่ะ กังวลเรื่องร่องน้ำหมากค่ะ เลยใช้ตัวนี้ดู ตัวใหม่จะซึมไปกับเซรั่มเลยค่ะ ตัวเลยทุกคนดูสิ หรือบางวันเราขี้เกียจเราก็ทาแค่เซรั่มก็ได้ ผู้ใหญ่ต้อใช้มาเป็นประจำแล้วค่ะ รู้สึกริ้วรอยแลดูจางลงร่องลึกตีนกาดูตื้นขึ้นนะทุกคนค่ะ
ร้อยไหมยังไงให้ไม่เจ็บตัวยังไงผู้ใหญ่ต้อฝากไว้ด้วยละกันค่ะนะคะ กับ Barcony นวัตกรรมใหม่จากเกาหลีค่ะ นวัตกรรมยกกระชับเซรั่มไหมคาเวียร์ที่ผู้ใหญ่ต้อเรียกใช้ และจะบอกว่าหน้าตึงขึ้นมาเหมือนร้อยไหมขึ้น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อย่าลืมไปหาสั่งซื้อตามตะกร้าที่ผู้ใหญ่ต้อฝากไว้หรือในหน้าโปรไฟล์ TikTok ผู้ใหญ่ต้อได้เลยจ้า